ครับผมสวัสดีครับ อนุเขา นี่โอ้นะ นี่น้องสาวนี่เป็นเหมือนผูกโบนะเอาชื่ออธิษฐานนี่ภาษาจีนทำเหมือนต่างประเทศนะ ฮะ สะพาน แล้วก็เอาโบมามัดมาผูก น่ะวิวสวยนู่นนู้น นะ วิว อืมวิว ส่วนสกายวอล์กกระจกนี่อยู่ตรงนู้นนะเห็นไหม เนี่ยบนเขาเดี๋ยวผมซูมให้ดู วืด อืม ซูมได้ ฮึดอ่าฮึดสุดนี่เห็นฮะ นี่ประมาณนี้ นี่ซูมเดี๋ยวลองซูมอีกนะครับ โอ้ยสุดแล้วกี่เท่าแล้วเนี่ย แปดเท่า เห็นนะ เขากระจกนี่ส่วนตรงนี้อยู่ตรงนี้ที่เดิม นี่ โอเค ฮะ สูงยาเพลินไปนะฮะฮะ นี่ สถานที่ท่องเที่ยวนะ ก็โอเค เข้าท่าเข้าท่า
ความจนไม่ทำให้คนตาย
ห่างทางเขาก็โบมาผูก บุญวาสนาอธิษฐานชื่อวันเดือนปีเกิด ริบบิ้นมามัดไว้นะนี่ อืม อืมเขา เห็นนะโอเคเดี๋ยวยาวๆไปเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงนู้น ดูซิมันเป็นยังไง ขอบคุณที่รับชมอาทิตย์เทพครับ